คะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวตกเดี๋ยว ไฟฟ้าดับเดี๋ยวไฟฟ้ามา พวกเราถ้ามีสติอยู่กับอานาปานสติเราจะตัดนะคะ ตัดอบายภูมิได้แน่นอน นะคะ หัวออกจากหมอนมาก็สูดลมปล่อยลม จะหยิบจะจับอะไรก็สูดลมปล่อยลม ขณะก้าวเท้าลงจากเตียงสูดลมปล่อยลม เดินไปหยิบผ้าเช็ดตัวไปเก็บผ้าห่มมุ้งหมอนอะไรก็สูดลมปล่อยลมอยู่เสมอ นะเดินเข้ากิจวัตร ภารกิจประจำตัวในห้องน้ำห้องส้วมอะไรก็แล้วแต่ ก็สูดลมปล่อยลมอยู่เสมอเสมอเนี่ยนะแล้วเราจะปิดความคิดได้ความคิดที่มันจะปรุงแต่งไปข้างนอกจะไม่มีละ มันก็จะเห็นแต่ข้างในจะเห็นเวทนาเห็นความรู้สึก นะเห็นเวทนาเห็นความรู้สึกและเห็นลมหายใจเนี่ยเข้าออกเข้าออกให้เห็นอย่างนี้นะเขาเรียกว่าถูกต้องเป็นสัมมาทิฏฐิให้ทำจนเป็นอานาปานสัญญานะคะ การทำอานาปานสัญญาคือมีสัญญากับลมหายใจ เวลาเราใกล้ตายเนี่ยมันเจ็บปวดทุกข์ทรมานจะตายป่วยหรือตายอุบัติเหตุหรือตายอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีความเจ็บปวดถูกไหม ร่างกายมันจะแตกสลายเนี่ย มันจะดับขันธ์หรือสลายธาตุดินน้ำลมไฟเนี่ย ธาตุขันธ์มันจะสลายเนี่ยมันจะเจ็บปวดทุกข์ทรมาน และมันจะสลบดับไม่มีสตินี่มันก็ควบคุมไม่ได้ฉะนั้นเราฝึกตอนที่เราไม่ป่วยตรงนี้ ตอนที่เราไม่ใกล้ตายหรือตอนที่ธาตุขันธ์เรายังดีอยู่เนี่ยนะฝึกให้มีลมหายใจเสมอเสมอ จะคุยอะไรอยู่กับใครขอให้สูดลมปล่อยลม จะมีภารกิจอะไรขอให้สูดลมปล่อยลมมันปลอดภัยมันจะทำให้เราตื่นรู้เบิกบานนะ นี่แหละการสูดลมปล่อยลมทำให้เราตื่นรู้เบิกบานได้ ตัดอบายภูมิได้แน่นอน ทำให้เราปลอดภัย จากการไปสู่อบายภูมิคือ เดรัจฉานเปรตอสุรกายและสัตว์นรกนี่นะ ฉะนั้นแม่ถึงเตือนให้ลูกๆทั้งหลายนะคะให้อยู่กับลมให้มากๆคนอื่นเนี่ยอย่าไปประเมินเลยเสียเวลา เขาจะดีจะชั่วเรื่องของเขา เขาจะเป็นแบบไหนเรื่องของเขาเรามาดูเราดีกว่า ทำงานก็ทำไปหน้าที่สังคม การสื่อสารนะคะซึ่งกันและกันเราก็ทำหน้าที่ไป แต่เขาจะดีจะชั่วไม่ใช่เรื่องของเรานะเขาจะทำผิดทำถูกไม่ใช่เรื่องของเรา เรามีหน้าที่ประเมินจิตใจตัวเองนั้นอันนี้คือทางธรรมนะ ทางโลกเราก็ทำกฎเกณฑ์ไปเขาให้ทำอะไรก็ทำตามนั้น แต่อย่าลืมค่ะทำกฎเกณฑ์ทางโลกเราก็ต้องกลับมาสู่ลมปล่อยลม ถ้าอยู่ทางธรรมล้วนๆนี่ไม่ต้องมีกฎมีเกณฑ์อะไรเลยขอให้อยู่กับลมหายใจเสมอๆให้อยู่กับเวทนาและความรู้สึกตามความเป็นจริง มันจะเป็นทุกเวทนาเรายอมรับจะเป็นสุขเวทนาเรายอมรับนี่นะแล้วเราจะอิสระจากทุกข์ได้แน่นอนนะ คอยลูกๆทั้งหลายเราก็ฝึกดูมันไม่ยากนะ มันไม่ยากหรอกเริ่มต้นนี้ทำอานาปานสติก่อนให้จิตมันนิ่งอยู่ที่จมูก ที่ทางเข้าของลมหายใจนี่แหละ นะเหนือริมฝีปากตรงนี้ นะ ให้ทำไป สูดลมปล่อยลมสูดลมปล่อยลมอยู่ตรงนี้นะเสมอเสมอ สัก20 นาทีใน1 ชั่วโมงเนี่ยสูดลมปล่อยลมอยู่เสมอเสมออย่าเพิ่งเคลื่อนจิตไปไหนอย่าเพิ่งเคลื่อนสติ ทำจนมันได้เวลาแล้วว่าเราเห็นลมแล้วเห็นลมมาเข้าจมูกซ้ายจมูกขวาเห็นลมชัดเจนว่ามันร้อนหรือมันอุ่นมันอะไร ทีนี้เราก็ จิตและสติที่อยู่ตรงนี้นะเคลื่อนมาตรงที่หม่อมกลางกระหม่อมนี่นะเคลื่อนอยู่ตรงนี้ให้วนไปวนมาอยู่ตรงนี้นะคะให้รู้สึกว่ามันมีอะไรไต่มีอะไรให้รู้สึกนะว่ามันเจ็บปวดรวดร้าวหรือมันแสบร้อนอะไรให้รู้สึกจากนั้นก็เคลื่อนทั่วศีรษะเลยนะทั่วศีรษะที่มีผมนี่นะ จากนั้นก็มาทั่วใบหน้าเลยนะใบหน้า ลำคอนะคะลำคอทั้งเนื้อทั้งตัว เคลื่อนถึงร่างกายทั้งข้างล่าง เคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงอย่างนี้เขาเรียกวิปัสสนานะคะอานาปานสตินี่จะอยู่กับที่ที่รูจมูกที่เดียว แต่วิปัสสนาต้องเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงอยู่เสมอ ตามร่างกายเรานี่แหละไม่ต้องส่งจิตออกไปไหนให้เห็นความเจ็บปวดทุกข์ทรมานนะ ให้เห็นความบีบคั้นหัวอกหัวใจความโกรธเราก็เห็นเนี่ยความโลภก็เห็น ความหลงคิดถึงคนนั้นคนนี้คิดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้คิดแต่เรื่องกินเรื่องนอนหรือคิดแต่เรื่องเกลียดเรื่องชังคิดเรื่องโกรธเรื่องอะไรทั้งหลายคิดจะแก้แค้นเนี่ยให้รู้ทันนะ ถ้าเห็นแล้วต้องรีบมากลับมาสูดลมนะ ถ้าแค้นใครขึ้นมาเนี่ยกลับมาสูดลมเลยน้อยใจใครขึ้นมากลับมาสูดลมปล่อยลม หรือว่าเศร้าขึ้นมานะคะเศร้าบอกไม่ถูกอธิบายไม่ได้ก็ไม่ต้องอธิบายมันสูดลมปล่อยลมสูดลมปล่อยลมนะให้ลมเข้าออกเข้าออกอยู่ในร่างกายเสมอเสมอ แล้วมันจะตัดระบบนะคะตัดสังขารตัดบาปอกุศลตัดอะไรสิ่งที่มันผุดดับผุดดับนั่นมันจะหมดไปไว ตัวใหม่ก็จะขึ้นมาอีกนะ ตัวใหม่จะขึ้นมาอีก ฉะนั้นพวกเราอยู่กับอานาปานสตินี่แหละให้เป็นอานาปานสัญญานะ ให้สัญญาอยู่กับลมเสมอเสมอเสมอแล้วเราจะปลอดภัยนะ ให้ลมเนี่ยไปทำงานแทนข้างใน ลมหายใจเนี่ยให้ไปทำงานแทนตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้าจากปลายเท้าเคลื่อนขึ้นมาศีรษะ เคลื่อนทั่วร่างกายนะภายในภายนอกตับไตไส้พุงอะไรก็ไปสำรวจเวทนาและความรู้สึก ว่ามันมีความร้อนความเย็นอึดอัดขัดเคือง หรือมันเป็นบีบคั้นทั้งหลายมันเสียดแทงทั้งหลายให้ดูมันไป ยิ่งเห็นเจ็บปวดมากเท่าไหร่ เราจะหมด อนุสัยมากเท่านั้นหมดสังขารมากเท่านั้น ให้เห็นให้มันให้มากที่สุดเห็นสังขารอนุสัยแบบอกุศล นะให้เห็นจิตตัวเองให้เห็นเวทนาให้เห็นความรู้สึกให้ได้ภายใน อย่าไปสนใจข้างนอกมันเสียเวลา ไม่ต้องไปคิดถึงใครนะขณะที่เราปฏิบัติเนี่ย ถึงคิดไปก็ช่วยไม่ได้ นะจะคิดยังไงก็ช่วยไม่ได้นะคะยิ่งคิดยิ่งทำให้เราเครียด ทำให้เราห่างไกลจากอริยสัจสี่ อริยสัจสี่ต้องอยู่ภายในอยู่ในกายเวทนาจิตธรรมนะอยู่ในสติปัฏฐานสี่นี่แหละ อยู่ในขันธ์ห้ารู้ทันขันธ์ห้าคือรู้ทันรูป รูปที่เรานั่งทนโทษเนี่ยกายหยาบเนี่ยให้รู้ทัน จิตอยู่ในกายกายอยู่ในจิต รู้ทันเวทนา เวทนาอะไรเกิดขึ้นนะให้รู้ทันมันนะในร่างกาย รู้ทันสัญญาสัญญาเก่าๆที่ผุดขึ้นมานะเกิดดับเกิดดับเกิดดับ นะรู้ทันสังขารคือไม่ทันให้มันปรุงแต่ง พอสัญญาผุดขึ้นมาเนี่ยถ้าเรามาสูดลมปล่อยลมสังขารมันจะไม่ปรุงแต่งไม่เกิดนะ รู้ทันวิญญาณวิญญาณหูตาจมูกลิ้นกายใจมันส่งออกไหมให้ดึงเข้ามาข้างในให้รู้ทันมัน อย่าให้มันไปมองเห็นโน่นโน่นนี่นี่หลับตานี่ตานี่ไม่อาจจะไม่เห็นแต่หูนี่มันมักจะหาเรื่องข้างนอก ยิ่งมโนวิญญาณนี่โอ้โหส่งไปทั่วจักรวาลเลยนี่แหละ ถ้าเราดึงวิญญาณเข้าไว้ข้างในนะวิญญาณทางหูตาจมูกลิ้นกายใจ หรือตาหูจมูกลิ้นกายใจอะไรก็แล้วแต่ จะเอาไหนมาก่อนก็อันเดียวกันนะคะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยง มันเป็นไตรลักษณ์ จะเอา รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ หรือว่าจะเอาวิญญาณมาสังขารสัญญาเวทนารูปอะไรมาก็ได้ อันไหนขึ้นก่อนอันไหนลงก่อนก็ได้ไม่เป็นไร นะคะ มันเป็นสิ่งสมมุติมันเป็นมายาเท่านั้นชื่อทั้งหลาย แต่ความจริงคือความรู้สึกและเวทนาที่กำลังปรากฏข้างในเรา ในจิตใจนี่คือความจริงนะ เห็นอริยสัจสี่เห็นสัจธรรมว่ามันเจ็บปวดรวดร้าวมันทุกข์ทรมานขนาดไหน เห็นทุกข์นะจะไปเป็นนะเห็นทุกข์มันเกิดดับเกิดดับเกิดดับทุกข์เท่านั้นที่เกิดทุกข์เท่านั้นที่ดับ สุขเท่านั้นที่เกิดสุขเท่านั้นที่ดับ ส่วนใหญ่สุขจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะส่วนใหญ่จะเป็นทุกข์ นะ นี่แหละ ให้เห็นนะคะให้เห็นว่าทุกข์อยู่ตรงไหนนะทุกข์เกิดแล้วยังดับแล้วยัง จากนั้นให้เห็นสมุทัยความคิดนะสมุทัยคือความคิด ความคิดจิตตสังขารที่มีญาติธรรมมาถามนี่แหละ แม่ตายแล้วจิตเราอยู่ตรงไหนนี่นะ นายเราจิตเราของเราก็ไปอยู่ตามที่ภพภูมิที่ตอนที่เราเป็นคนถ้าเราเป็นคนเป็นคนดีอยู่ในศีลธรรมก็จะเข้าท้องมนุษย์เนี่ยจิตจะเข้าท้องมนุษย์ชุดใหม่ นะถ้าตอนเป็นมนุษย์เนี่ยชอบทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาจิตก็จะไปอยู่ท้องมนุษย์แล้วก็จะอยู่จิตใจเทพเทวดาและพรหมนี่นะ ถ้าตอนเป็นมนุษย์ขี้โกรธขี้เกลียดขี้โมโหคิตนีทีเหนียวมองโลกในแง่ร้ายก็เข้าสู่อบายภูมิเลย นะคะจะเป็นนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานอะไรก็แล้วแต่ เลือกเอาเองนี่นะ ฉะนั้น จิตของเราอยู่ไหนอยู่ตามที่ความเป็นจริงที่เราปัจจุบันขณะนี่แหละเป็นอย่างนั้นตายไปแล้วก็เป็นอย่างนั้นไปตามที่เราคิดตามที่เราทำอยู่นะคะจิตคือความคิดความคิดจิตตสังขาร มันยังไม่ใช่จิตพุทธะ นี่แหละ ฉะนั้น เมื่อเราทำอริยสัจสี่คือทุกข์เห็นแล้ว สมุทัยเห็นแล้วความคิดเราก็รีบมาสูดลมปล่อยลมให้ตัดระบบความคิดสูดลมปล่อยลมตัดระบบความคิด ทุกข์สมุทัยนิโรธนิโรธคือการดับของสังขาร อะไรเกิดขึ้นมันก็ดับอะไรเกิดขึ้นก็ดับทุกข์เกิดขึ้นก็ดับสุขเกิดขึ้นก็ดับเขาเรียกว่าดับเล็กดับน้อยดับเล็กดับน้อย เพราะดับใหญ่นี่คือตัวเรานี่สลบนะสลบดับไม่รู้สึกเนื้อรู้สึกตัว ลืมตัวไปสักพัก สองพักสักขณะสองขณะแล้วก็มาใหม่จะเห็นตัวเองเป็นคนแปลกหน้าอันนี้เขาเรียกว่านิโรธนิโรธะ มันดับไปไหนแล้วไม่รู้มันหายไปไหนแล้วไม่รู้แต่มันก็กลับมาเพราะมันยังไม่ถึงเวลาตายเพียงแต่จิตข้างในเรามันดับมันสลัดคืน นะออกจากขันธ์ห้าไปขณะสองขณะนี่นะ มันจะไปสู่จิตอริยะนะถ้านิโรธแล้วเนี่ยกลับมาในสู่จิตอริยะ มรรคคำว่ามรรคมีองค์8เนี่ยมี8ข้อนะคะ ใครที่เห็นทุกข์แล้ว นะทำสมุทัยให้แจ้งแล้วสลัดคืนแล้วสมุทัยไม่เอาแล้วตัดไปแล้วนิโรธก็เกิดแล้วนะคะดับเล็กดับน้อยจนดับใหญ่จิตรวมใหญ่หรือข้ามขอบเขตขันธ์ห้าหรือสรุปดับนะคะสรุปดับฟื้นขึ้นมาใหม่ หรือตายแล้วฟื้นนี่แหละใครที่ตายแล้วฟื้นก็เป็นนิโรธได้ นะคะหรือใครที่ปฏิบัติแล้วสลบดับฟื้นมาใหม่ หรือใครวูบลืมเนื้อลืมตัวไปแล้วก็ฟื้นมาใหม่นี่เขาเรียกนิโรธหมดเลยเพราะว่าจิตตัดระบบนะคะแล้วจะฟื้นมาใหม่ก็จะทำให้เราเป็นคนใหม่นะคะเป็นคนใหม่เป็นตัวเป็นตนใหม่นี่นะ ที่นี้เทพเทวดาเยอะนะคะมีปรากฏให้เห็นวูบวาบวาบอยู่ข้างหลัง <laughs> นี่แหละพอเห็นทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรคมีองค์8คือทางเดิน8ทางที่จะทำให้เราเข้าสู่วิมุตติหลุดพ้นได้ เข้าสู่ปัญญาญาณได้ก็คือ1สัมมาทิฏฐิความคิดเห็นชอบก่อนนะคะ เห็น ที่สัมมาทิฏฐินี้มี15ข้อนะไปดูใน YouTube นะ คร่าวๆกันอย่างเช่นบุญคุณของบิดามารดามีจริง พระพุทธเจ้าตรัสรู้จริง ทำการเกิด เวียนว่ายตายเกิด มีจริงกฎแห่งกรรมมีจริงการบรรลุธรรมของพระพุทธเจ้ามีจริง15ข้อไปดูมานะคะอันนี้แม่บอกมาคร่าวๆ เป็นสัมมาทิฏฐิคิดเห็นชอบทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ทำดีก็จะดีทำชั่วก็ชั่ว ศีลเป็นคำสั่งปฏิบัติตามได้จะทำให้เราหลุดพ้น จาก ความทุกข์ ธรรมคือคำสอนใครปฏิบัติแล้วจะมีความสุขสงบนี่แหละ ให้เป็นสัมมาทิฏฐิอย่างนี้นะคะสัมมาทิฏฐิสองนี่สัมมาสังกัปโปความคิดความดำริออกจากกามออกจากการพยาบาทเบียดเบียนออกจากการเครียดแค้นชิงชัง ออกจากการอาฆาตพยาบาทยุแยงตะแคงรั่ว ออกจากการประพฤติผิดในกรรม ออกจากการทำวจีกรรมนี่แหละ นะคือสำรวมกายวาจาใจนะคะสัมมาสังกัปโปดำริแค่ดำรินะแค่คิดออกมาก่อนยังไม่ได้ลงมือ ทีนี้สัมมาวาจานี่ปิดวาจาเลยไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดโกหกไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบ ไม่มีวจีกรรมมโนกรรมกายกรรมไม่ยุแยงตะแคงรั่วใครนะคะ ไม่ใส่ร้ายป้ายสีไม่ปั้นน้ำเป็นตัวเนี่ยเขาเรียกว่าสัมมา วาจานะคะเป็นวาจาชอบ อันไหนควรพูดอันไหนไม่ควรพูดแยกแยะให้ได้นี่นะ ก็จะทำให้เป็นกุศลกรรมได้นะคะ สัมมาวาจาสัมมา วายาโมความเพียรชอบ มีความเพียรอยู่ในสัมมาประธานสี่ เพียรกำจัดกิเลสอนุสัยกิเลสที่อยู่ในจิตใจให้หมดเพียร ความโลภความโกรธความหลงออกให้ไปด้วยการทำอานาปานสติ นะเพียรเอาบาปอกุศลออกจากจิตจากใจโดยการทำอานาปานสติเพียร นะ ทำกุศลให้เกิดขึ้น คือทำอานาปานสติเลยให้จิตเป็นกุศลให้จิตมีทานรักษาศีลเจริญภาวนา นะให้จิตมีศีลสมาธิปัญญาให้จิตมีทานศีลและสมาธิ นี่แหละมันสองระดับสองประเภทคือฆราวาสก็คือทานศีลสมาธิ ถ้านักบวชก็คือศีลสมาธิปัญญานะคะเป็นแบ่งเป็นสองกลุ่ม เพียรรักษา กุศลไว้ เพียรป้องกันบาปอกุศลไม่ให้เกิดอีกเมื่อเรากำจัดออกแล้วเนี่ยกำจัดบาปอกุศลออกจากจิตจากใจแล้วเนี่ยก็เพียรป้องกันไม่ให้บาปอกุศลเกิดขึ้นก็คือรักษาศีล เจริญภาวนาเจริญอานาปานสติอยู่เสมอๆนี่มันจะป้องกันบาปอกุศลแน่นอน จากนั้นเพียร ทำ กุศลให้เกิดคือทำอานาปานสติและวิปัสสนาอยู่เสมอๆนะคะหายใจเข้าหายใจออกกระจัดบาปอกุศลความคิดจิตตสังขารทั้งหลายให้หมดไปให้หมดไปแล้วก็เพียรรักษา สิ่งที่เป็นกุศลเนี่ยคือรักษากายวาจาใจสำรวมกายวาจาใจไม่ให้ส่งจิตออกให้อยู่แต่ภายในนี่แหละเขาเรียกป้องกันบาปอกุศลไม่ให้เกิดขึ้นแล้วก็เพียรรักษากุศล ให้อยู่ยงคงกระพันอยู่นี้ให้อยู่กับจิตกับใจเราตราบที่มีชีวิตอยู่นี่นะ นี่แหละฉะนั้นก็ขอให้พวกเรานะอยู่ในสมประธานสี่นะคะมีความเพียรชอบหรือสัมมาวายาโม นะสัมมาอาชีโวก็คือถ้าเป็นนักบวชก็บิณฑบาตเลี้ยงกายเลี้ยงใจเลี้ยงตัวเองเป็นวันต่อวัน นะยังไม่พูดธรรมะออกอากาศนี่ก็เป็นบิณฑบาตนะคะบิณฑบาตเลี้ยงกายเลี้ยงใจได้นะคะทุกอย่างมันมี เหตุและปัจจัยทั้งนั้นเลยเราจะไปอุ้มบาตรก็ไม่ได้นะคะที่นี่เอาไปหลายกิโลอยู่ สัมมาชีโวและสัมมา วายาโมผ่านไปแล้วสัมมาสตินะคะสัมมาสติให้มีสติอยู่ในสติปัฏฐานสี่มีสติอยู่ในกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมนี่แหละ ก็ทำให้เราปลอดภัยได้นะคะ สติปัฏฐานสี่มีสัมมา สติ นะ เป็นสติที่อยู่ในกายในเวทนาอยู่ในจิตและอยู่ในธรรม จะทำให้เราไม่ประมาทพลาดพลั้งทำชั่วได้ สัมมาสมาธิ ทำฌาน1 2 3 4ให้ปรากฏนะ ก็เริ่มทำอานาปานสติเนี่ยสูดลมเข้าปล่อยลมออกสูดลมเข้าปล่อยลมออกไม่ให้หลับใน ไม่ให้ส่งจิตออก นะทำอย่างนี้รู้เนื้อรู้ตัวเสมอสูดลมเข้าปล่อยลมออกตัวตึงตัวเกร็งหลังร่างกายตื่นรู้เบิกบาน ทำให้มีสติสัมปชัญญะอยู่เสมอเข้าสู่ฌานหนึ่ง นะเสียงรูปรสกลิ่นเสียงภายนอกเขาไม่เข้ามารบกวนและถึงแม้จะอยู่ใกล้ สถานที่เสียงอึกระทึกคึกโครมก็ไม่เป็นไรอันนี้เขาเรียกว่าสงบสงัดนะเข้าสู่ฌานหนึ่งเป็นคณิกะสมาธิ ทำไปเรื่อยๆนะคะทำอานาปานสติเข้าออกเข้าออกนะคะสูดลมเข้าปล่อยลมออกอยู่เสมอๆสูดลมเข้าปล่อยลมออก จนจิตนะคะ เข้าสู่ฌานสองคือมีความปลื้มปิติอกปลื้มปิติใจนะคะ ลิงโลดเบิกบานนะคะมีความสว่างไสวในหัวใจ มีญาณอย่างรู้เกิดขึ้นมีโอภาสเกิดขึ้น นะมีจิตนะเป็นกุศลเกิดขึ้นนะคะสารพัดเกิดขึ้นมากมายนะคะหลายข้อหลายสิบข้อ เนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ในฌานสอง มันเป็นวิปัสสนูกิเลสนะคะอยู่ในฌานสองจะมีอะไรมากมายให้เราเห็นนะคะฟังก์ชัน option อะไรทั้งหลาย จากนั้นก็ทำไปเรื่อยๆอานาปานสตินะคะทำไปสูดลมเข้าปล่อยลมออกสูดลมเข้าปล่อยลมออก จิตเข้าสู่ความสงบสุขนะคะเข้าสู่ฌานสามเลยสลัด ฌานสองไปแล้วนะคะ ฌานสองนี่จิตอยู่ใน อุปจารสมาธินะคะเพราะว่าจิตจะรู้เนื้อรู้ตัวตื่นรู้เบิกบานอยู่เสมอแต่ก็จะมีจิตตสังขารอยู่นะคะฌานสอง มีโน่นโน่นนี่นี่มีนิมิตขึ้นมามีมโนมยิทธิ มีจิตตสังขารเกิดขึ้นมีอุป กิเลสไม่ใช่เขาเรียกว่ามีอะไร มีวิปัสสนูกิเลสเกิดขึ้นนะคะในฌานสองเป็นอุปจารสมาธิ ทีนี้เราทำไปทำไปทำไปเข้าสู่ฌานสามจิตมันจะสงบสุข จิตต้องทำให้ถึงฌานสี่นะคะพอฌานสามนี่จิตสงบสุขดื่มด่ำอยู่ในความสุขนะจิตเริ่มจะง่วงนอนแล้วเข้าสู่ฌานเริ่มจะเข้าสู่อัปปนาสมาธินะฌานสามนี่นะ เริ่มจะไม่อยากจะวิปัสสนาไม่อยากจะทำอานาปานสติจิตมันอยากจะหลับอยากจะนอนจิตขี้เกียจมากขณะนี้มันจะดื่มด่ำมันจะอยู่สุขสงบมันจะเป็นพรหมอรูปพรหมอยู่ตรงนี้ แล้วต้องรีบสูดลมกลั้นลมมั่งสูดลมปล่อยลมสูดลมปล่อยลมให้มีสติสัมปชัญญะขึ้นมากลั้นลมให้ตื่นรู้เบิกบานทำตัวตึงตัวเกร็ง นะทำตัวเขมวท้องไว้นะคะยกไหล่ขึ้นทำตัวตรงๆนั่งเอาโคนขาชิด ส้นเท้าชิดโคนขาให้ได้เพราะมันจะได้ไม่หลับ พอจิตมันกลับมาแล้วนะคะมันจะเข้าสู่อุปจารสมาธิ เพราะว่าตอนอยู่ฌานสามนะมันอยู่ในอัปปนาสมาธิมันจะหลับมันจะเข้าฌาน ถ้าเราทำตัวให้มันตื่นรู้เบิกบานด้วยการกลั้นลมสูดลมปล่อยลมแรงๆยาวๆมันจะกลับมาสู่อุปจารสมาธินะคะมันจะทำให้กลับถอยลงมา จากอัปปนาสมาธิมาสู่อุปจารสมาธิมันจะทำให้รู้เนื้อรู้ตัวนี่นะนี่เขาเรียกว่าสู่ฌานสี่ ฌานสี่นี่เป็นฌานที่มี กำลังแก่กล้ามากนะกำลังจิตกำลังสติแก่กล้ามากมีกำลังวังชาเหมือน อาวุธที่มีคมนะตอนนี้นะถึงฌานสี่เนี่ยอาวุธมีคมแล้ว กำลังเราก็มีละกำลังแขนเราก็มีละอาวุธก็คมมากพร้อมที่จะใช้มือใช้แขนจับขวานนะคะฟันต้นไม้หรือฟันอะไรก็แล้วแต่ ตัดไม้นะได้ทีเดียวขาดเลยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าจิตมีกำลังวังชานะคะฌานสี่ แล้วก็เลยถ้าเริ่มทำวิปัสสนาเลยทีนี้ นะ ให้เคลื่อนจิตเลยนะจากที่รูจมูกเนี่ยเคลื่อนไปนะคะ นะเริ่มที่กลางกระหม่อมนี่ทั่วศีรษะนะคะทั่วศีรษะเลย ทั่วใบหน้าทั่วร่างกายนะคะถึงปลายนิ้วมือนิ้วเท้า นี่แหละตัวตึงตัวเกร็งนั่งตัวตรงๆนะคะทำตัวให้ตื่นรู้เบิกบานทำวิปัสสนาเลย สำรวจร่างกายขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงจากเท้าถึงศีรษะจากศีรษะถึงเท้าอยู่เนี่ยเสมอเสมอเสมอแล้วเราจะเข้าสู่ วิปัสสนาญาณนะคะจะเห็น การเกิดดับของขันธ์ห้าการเกิดดับของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณจะเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งดับตามร่างกายอุเบกขาวางเฉยกับมัน จะเห็นเวทนาและ ความรู้สึกต่างๆผุดขึ้นมานะเวทนาเกิดที่ร่างกายความรู้สึกเกิดที่จิตใจ มันจะมีอะไรพลั่งพลูขึ้นมาสารพัดความคิดจิตตสังขารก็พลูขึ้นมาพลั่งพลูขึ้นมาอุเบกขาวางเฉยไปวางเฉยเห็นอะไรผุดขึ้นมาก็วางเฉยเห็นอะไรผุดขึ้นมาก็วางเฉย มันจะหมดไปหมดไปหมดไปจิตตสังขารทั้งหลายบาปอกุศลทั้งหลาย นะเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมันจะหมดไปหมดไปหมดไปเกิดดับเกิดดับเกิดดับนะคะเวทนาเกิดเวทนาดับ ความรู้สึกเกิดความรู้สึกดับทุกข์เกิดทุกข์ดับสุขเกิดสุขดับนี่แหละ ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆธรรมะมันจะจัดสรรเองถ้ามันหมดกิเลสหมดแล้วเนี่ย จิตของเราจะเข้าสู่ตัดระบบ safety cut นะคะมันจะลืมเนื้อลืมตัวไปขณะหนึ่งมันจะลืมตัวไปเลย นะคะอาจจะสลบดับหรือหูระเบิดหัวระเบิดอะไรก็แล้วแต่จะมีเสียงอะไรขึ้นมานะคะตูมยังไงก็แล้วแต่ระเบิดผึ่งขึ้นมาก็มีนะคะ หรือว่าร่างกายของเรา สลบไปเลยก็มีนะคะเข้าสู่ความมืดอยู่ณขณะแล้วก็เข้าไปเห็น ไปเห็นอีกมิติหนึ่งนะคะไปเห็นอีกมิติหนึ่งนะคะที่ข้ามขอบเขตขันธ์ห้าข้ามขอบเขตโลกนี้ไปนะคะเป็นมิติที่มันอยู่ในสุญญตาหรือนิพพานนี่แหละนี่นะ รายละเอียดมีเยอะแยะมากมายที่แม่เจอสภาวะมานะคะเดี๋ยววันหลังจะเล่าให้ฟังเฉพาะคลิปเลยนะคะรายละเอียดของ สภาวะทั้งหลายสภาวะนิโรธแล้วมันก็จะเกิดอะไรทั้งหลายเนี่ย ถ้าพรุ่งนี้ไม่ลืมแม่ก็จะเล่าให้ฟังนะคะวันนี้ก็ ขอให้พวกเราปฏิบัติ นะอานาปานสติและวิปัสสนานะคะเริ่มตั้งแต่ ให้อยู่ในสัมมา อริยมรรคมีองค์8นะคะตั้งแต่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาวายาโม สัมมาอาชีโวสัมมาสติและสัมมาสมาธิ นะคะแล้วจะทำให้เรา เข้าสู่การนิโรธนิโรธะนะ แล้วเข้าสู่มรรคมีองค์8นะเราเห็นทุกข์แล้วเราเห็นสมุทัยแล้วทำสมุทัยเราก็กำจัดออกไปแล้ว ก็ทำให้เกิดนิโรธนะคะดับเล็กดับน้อยจนจิตรวมใหญ่ สลบดับฟื้นขึ้นมาใหม่เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจเป็นคนที่ อิสระจากทุกข์นี่แหละแล้วก็เห็นว่าทางเดินเส้นนี้คือมรรคมีองค์8ถึงจะเข้าสู่อย่างนี้ได้ถึงจะเข้าสู่ความอิสระของจิตได้เราก็ใช้ตัวนี้นะคะในการ ดูแลดำเนินชีวิตปฏิบัติภาวนาจนถึงลมสุดท้าย ไม่มี ว่าเมื่อไหร่จะหยุดก็เราก็อยู่กับลมไปเรื่อยๆนะถึงแม้เราจะจบกิจแล้ว เราจะเห็นอรรถเห็นธรรมแล้วจิตอิสระแล้ว ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดแล้วแต่เราก็ต้องอยู่กับลมหายใจไปเสมอเสมอเพราะว่าเรามีขันธ์ห้าอยู่เรามีร่างกายนี่มันก็อาจจะ รับรูปรสกลิ่นเสียงเข้ามาได้รับสัมผัสภายนอกมา อายตนะภายนอกคือรูปรสกลิ่นเสียงมาสัมผัสหูตาจมูกลิ้นกายใจนะคะ ก็ทำให้เกิดผัสสะทำให้เกิดเวทนาทำให้เกิดตัณหาอุปทานในขันธ์ห้านี่แหละ ก็จะทำให้เกิดทุกข์ มั่งสุขมั่งนะคะ เกิดความพอใจมั่งไม่พอใจมั่งเราก็จะปรุงแต่งใหม่ถ้าเราไม่อยู่กับลมหายใจนะมันก็จะสร้างระบบ สังขารขึ้นมาใหม่ฉะนั้นให้มีสติอยู่กับลมหายใจนะถึงแม้ใครที่ปฏิบัติจบกิจแล้ว จิตเสถียรแล้วเนี่ย นะขณะทำอะไรก็ให้รู้ลมอยู่นะคะอยู่เป็นอานาปานสัญญา อยู่กับลมหายใจอย่าเผลอกันแล้วกันเพราะว่าขันธ์ห้าเรายังมีอยู่ ขันธ์ห้าเรานี่เป็นตัวที่จะดึงดูดอายตนะภายนอกเข้ามาได้เพราะว่าเราอยู่ในโลกนี้อยู่ในโลกธรรมแปด มันจะมีอยู่ นะคะ โลกธรรมแปดก็คือมีทุกข์มีสุขมีได้ลาภเสื่อมลาภมีสรรเสริญมีนินทา นะคะมี อะไรไม่รู้สี่คู่นะคะแม่ก็จำไม่ได้แล้วนะคะเขาเรียกว่า โลกธรรมแปดถ้าหากว่าเราอยู่ในโลกธรรมแปดได้ด้วยสติสัมปชัญญะ